สวัสดีสมาชิกแฟนเพจ Teclast Thailand และสมาคมคนรัก Microsoft แห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มี device ต่างๆ หรือย้ายแปลกๆ มาให้เล่นอีกแล้ว แล้วก็ยังคงเป็นเรื่องของ Tablet จีนนะครับ Tablet จีนที่รันด้วยระบบปฏิบัติการ Windows 8 นะครับ Microsoft Windows 8 ซึ่งทุกท่านก็ทราบกันอยู่แล้วในรีวิวตัวเก่าถ้าเกิดได้ดูนะครับ ยังไงถ้าเกิดสนใจยังไงรบกวนลองย้อนกลับไปดูว่าโอเครีวิวตัวเก่าเนี่ยผมพูดถึงเจ้าเครื่อง Tablet จีนเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตัวนั้นคือ Teclast X89 นะครับ ซึ่งจะใช้ประมาณ 7.9 นิ้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวข้างหน้านี้เลยครับ เขาชื่อ Teclast X98 Air 3G นะครับ แน่นอนครับ ชื่อมี 3G มาเนี่ย มันก็สามารถต่อ 3G ได้ด้วยนะครับ โอเค พี่เราก็ไปดูเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมมีอะไรมาให้ดูบ้าง ถ้าเกิดเห็นจากทางด้านนี้นะครับ จะเห็นว่าแบบเฮ้ยผมต่ออะไรอยู่เป็นพวงเป็นพวงเต็มไปหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วในรูปของ Tablet นะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ต่างกับ Tablet ธรรมดานะครับ ก็คือเป็น Tablet ไซส์ นี่นะครับ เป็น Tablet หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วหน้าตาแบบนี้ ซึ่งก็เป็นรันด้วยระบบปฏิบัติการ Windows 8 ด้วย resolution ของRetina Display ซึ่งความชัดมันจะคมสูงมากเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วในรีวิวตัวเก่าของ X89 ซึ่งสเปค 2 ตัวนี้มันจะเหมือนกันหมด ยกเว้นเรื่องตัวนี้จะจอใหญ่กว่านะครับ ให้สีที่คมชัดสดใสสวยกว่า นอกจากนั้นยังมี ช่องตรงนี้มาให้ครับ ก็คือช่องใส่ 3G ก็คือใส่ซิมนั่นเอง เพื่อที่จะให้เราสามารถเล่นเน็ตได้ทุกที่นะครับ แต่หลังจากที่เราทดสอบมาแล้วเนี่ยซิมที่สามารถใช้ได้ก็คือจะมีคลื่น 900 กับ 2001 เท่านั้น เพราะงั้น 850 by my cat เนี่ยหมดนะครับ โอเค แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวอะไร รีวิวสเปคเครื่องก็รีวิวไปแล้วนะครับ ในตัว X89 นะครับ จริงๆตัวนี้ก็ไม่ต่างกับ X89 เลย การใช้งานสามารถไปดูในรีวิวตัวเดิมได้ แต่วันนี้ผมลองเอาเจ้าเครื่องนี้มาประยุกต์ดูดีกว่านะครับ ว่านวัตกรรมในอนาคตแล้วจริงๆเนี่ย คนเราสามารถถือเจ้าเครื่องนี้แล้วก็แปลงไปให้เป็น Desktop PC ได้ยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันครับ จากที่เห็นนะครับ จอเนี่ยจะมีแสงสะท้อนนิดนึง ผมอาจจะเลือก location ไม่ดีนะครับ จากที่เห็นนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตอนนี้ผมเอาเจ้าเครื่อง X98 Air 3G เนี่ยมาต่อจอมอนิเตอร์ออกมาใหญ่ๆ และพร้อมกับเมาส์คีย์บอร์ดครับ เพื่อทำงานเป็น โหมดเดสก์ท็อปนะครับ ถ้าเกิดมองดูนะครับ มันก็จะสามารถทำงานในโหมดเดสก์ท็อปได้อย่างสบายเลยนะครับ เราก็ใช้เมาส์ในการควบคุมนะครับ แล้วก็ ทำงานเปิด Word Excel PowerPoint หรือว่าทำงาน Adobe Photoshop ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ในตัวเจ้า X98 Air 3G ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการต่อเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราจะมาดูอุปกรณ์กันนะครับว่าการที่เราจะต่อเจ้าเครื่องนี้ออกจอมอนิเตอร์และใช้ทำงานเป็นแทน Desktop PC เนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ทั้งหลายก็จะมีตามที่ต่ออยู่ที่เห็นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชำแหละให้ดูกันเลยว่ามีสายอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมมีสาย VGA เส้นหนึ่งครับ VGA นะฮะ VGA ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ใช้เชื่อมต่อจอเข้ากับ ช่อง ของเครื่องนี้ สายต่อมานะครับคือ Mini HDMI นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ข้างหนึ่งเป็น Mini HDMI ครับ แล้วก็ออกมาเป็น VGA แล้วก็มาต่อตัวนี้เพื่อที่จะ เสียบเข้ากับจอนะครับ แล้วเราก็เอา Mini HDMI เนี่ยมาต่อตัวนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมมี hub 1ตัวนะครับ พร้อมกับ Wireless Mouse แล้วก็ Wireless Keyboard นะครับ เราก็จะได้เจ้า Wireless Keyboard ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ได้เจ้า Wireless Mouse ตัวนี้มากับตัวเชื่อมตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ และสายตัวนี้พิเศษมากครับ ก็คือเป็นสาย OTG นะครับ OTG ก็คือสายที่แปลงจากมินิตัวนี้ออกมาให้เราใช้ หัว USB ธรรมดาได้ แต่ตัวนี้พิเศษตรงที่พอมันแปลงจากมินิตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยเป็น OTG แล้วครับเนี่ย เครื่องนี้ยังสามารถเสียบชาร์จไปด้วยได้ด้วยนะครับ ก็คือนอกจากเราจะใช้ OTG ไปด้วยแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้งานระบบ charger ของตัวเครื่องนี้ทำให้ตัวเครื่องนี้ใช้งานได้เป็นวันแบตไม่หมดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ Review การ แปลงเจ้า X98 Air 3G เนี่ยให้กลายเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปของเราบางทีบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าโอเค อยากซื้อเดสก์ท็อปนะสักเครื่องหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องการสเปคอะไรมาก ก็ใช้วิธีนี้เพราะตอนเราออกจากบ้านเนี่ยจำเป็นต้องออกจากบ้านปั๊บไฟล์ทุกอย่างเราก็จะอยู่ในนี้นะฮะเราก็สามารถถือออกไปทำงานได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแนวคิดหนึ่งของระบบที่เรียกว่า docking ของ Surface Pro 3 นะครับ จริงๆมันก็มีตั้งแต่ Surface Pro 1 แล้วแหละ docking เนี่ย คือด้วยไอเดียของ Microsoft ก็คือว่าเขาอยากจะให้คนเนี่ยถือ device เดียว นี่คือ device นี้ พอตอนเรากลับบ้านอย่างเงี้ย เราก็ตั้งจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างนี้ เสร็จปั๊บแล้วก็ ตั้งเครื่องนี้ไว้ครับ ต่อจอทำงานบนเมาส์กับคีย์บอร์ดนะฮะพอตอนกลางวันเราออกจากบ้านไปทำงานนอกบ้านเราก็ถอดมาเสร็จปั๊บแล้วถือไปแค่นี้ พอถือไปแค่นี้เสร็จปั๊บเราก็ใช้งานเป็น Tablet ซึ่งไฟล์งานทุกอย่างของเรามันก็จะอยู่ในนี้ และ Windows 10 นะครับ ตัวที่จะมาใหม่เนี่ย จะเป็น OS ที่รองรับกับทุกระบบเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะทำให้เราสะดวกสบายในการ ถือคอมพิวเตอร์ หรือว่าพกพาคอมพิวเตอร์ลักษณะนี้ออกไปมากง่ายมากขึ้นนะครับ ในอนาคต และวันนี้นะครับก็ผมก็ขอจบการ Review สั้นๆเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองหา Review ที่เป็นการ ประยุกต์อะแดปเตอร์ประยุกต์เครื่องนี้ไปใช้ในรูปแบบงานต่างๆดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป Review คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ